เอ้าพี่เชฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยคุณมาทำอะไรอยู่นี่เนี่ย
มาจังไหนดิบาดเอ้า ตายหาแล้ว
แต่ยังไม่ถ่ายยังไม่ถ่าย
ผมมาทำพิซซ่าไปกินเจ้าเครียดไปนั่นบอกเจ้าคือมา
เอาคือว่าลาวล่ะ ตื่นบ่
หลงครับตื่นครับตื่นครับเอ้า
ตื่นโอ้ เพิ่งมาจาก
โอ้ย
โอ้ยนอนรถ ไปเช่ารถเข้ามา
ครับ เอาละครับ
คุณเป็นไงร้านผมเป็นยังไงบ้าง
โอ้เรียบร้อยดีครับพี่ผมดูแลให้อย่างเรียบร้อยเลยครับ
รอดี อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาจากไหนนี่
เอามาตามเชฟยันไง ก็ไปตามจากกรุงเทพกลับมา
ตามผมมาทำไมเนี่ย
ก็ไปตามกลับมาดิก็นัดเรามาเรียนแล้ว
อ๋อลืมช่องเก้า
มา ที่มั่นคง
ที่มั่นคงนะครับจำได้เขาจะมาเรียนทำอาหารเนาะพอดีผมรีบมาเลย รถ
เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เชฟหน่อยเอาพี่เชฟมายังไงครับวันนี้
ครับ วันนี้ก็มาบ้านตัวเองเนี่ย
ผมนึกว่าไป หลายวันเลยครับ
ผมไม่ได้ไปหลายวันไปงานด่วนไปสอนทำอาหารด่วนๆครับก็เลยมา
อะไรครับ
ก็เลยเป็นห่วงว่าจะมี นักเรียนมาเรียนที่นี่ก็คือช่องที่ก้าวที่มั่นคงนะครับ
นี่นะครับ
ติดตามช่องนี้นะครับดูภารกิจของเขาเวลาเขาทำอาหารมาทำอาหารครั้งแรกนะครับมาครั้งแรกเลยโอ้ยมาจากไกลมากสาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
อดีตชาละวัน
เธอลูกใครกันบอกมาเดี๋ยวนี้
ลูกแม่เนี่ย
ก็ เป็นยังไงร้านมีคุณมาเฝ้าแล้ว
โอ้ผมลอง test ดูเรียบร้อยดีครับพี่
เหรอ
ผมลอง test แล้วก็กินดูครับ
เหรอ
ผมก็ไม่นึกว่าพี่จะมาผมก็กินไป
ของในร้านผมเหลืออยู่ครบไหม
ครับ
ที่ว่าเขาขายโอเคผมต้องไปตรวจดูคอร์สอาหารผมก่อนเนี่ย ก็ท่านใดอยากเรียนอาหารนะครับสามารถมาเรียนได้ที่นี่หรือว่า
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่ต่างจังหวัดอยากจะเปิดร้านอาหารอิตาเลียนนะครับก็สามารถติดต่อผมมาซับสอนทั่วประเทศนะครับวันนี้ ช่องก้าวที่มั่นคงนะครับก็มาจาก
พี่จิต
อดีตชาละวันเมืองชาละวันนะครับมาเรียนอาหารที่เพชรบูรณ์โอ้โห
นะครับ
จากคนที่ทำอาหารไม่เป็นนะคะ วันนี้จะเป็นลูกศิษย์เชฟยันนะคะแล้วจะกลับไปทำ
ครับผม กล่าวว่ากี่วันเรียนจบ1 เดือน
โอ้1 เดือนสงสัยต้องย้ายบ้านมาอยู่ด้วย
เราเรียน4 วันนะครับวันละ4 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าอยากจะเสร็จเร็วก็เรียนถ้ามีเวลาเรียนสองคาบครับเรียน2 คาบก็จะเสร็จนะครับก็ เดี๋ยว
นั่งก่อนดีไหมครับพี่
พักผ่อนกันเนาะ
เนาะ พักผ่อนก่อนไป
เอาใครเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
จะย่างปลาก็เห็นพี่อยู่เขาจะฉลองกันเลยนะครับพี่
แม่สวัสดีครับแม่ได้จังหวะกินอันนี้เลยเนี่ย
โอ
อุ้ย้
ยฉลองกันเลยครับ
ปลาเผากันท่านผู้ชมร้านเรามีปลาเผาด้วยนี่ นี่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  นี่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 โอ้ย
มีกุ้งด้วยค่ะ
จังหวะ
กุ้งด้วยวันนี้โอ้โห
อันนี้ก็เป็นเชฟแฟรงค์
เจ็บแผล
เชฟแฟรงค์สอนทำทอดมัน ให้เมื่อตอน บ่ายๆเนี่ยค่ะ
ทอดออกมาสีเหมือนคนทอดหรือเปล่าพี่
โอ้ใช่ใช่ตอนอยู่ข้างในอ่ะเป็นสีเหลือง แต่พอมาตั้งไว้ข้างนอกเนี่ยเป็นสีเดียวกับแฟรงค์เลยค่ะ
ตอนไหนไม่ถ่ายตอนไหนตอนสัมภาษณ์เนี่ย หรือว่าจบแล้ว
ยัง
อันนี้ก็
ปลาเผาค่ะ
ปลาเผานะคะ
ปลาเผา
อันนี้เชฟมือฉมังเลยอะค่ะปลาเผา
อันนี้เชฟ
ก็จะทาเกลือ นะคะ
ยายเนตรมาแล้ว
เนตรมาช่องเนตรมาแล้วใช่ไหมคะ
ยายเนตรมาแล้ว
อ้าวนี่เราช่องยายเนตรตายแล้วไม่รู้นี่คือเจ้าของใช่
ค่ะนี่แหละยายเนตรมาแล้ว
เจ้าของ
เจ้าของตัวจริงตัวเป็น
เจอเจ้าของช่องยายเนตรมาแล้วนี่เอง
ผมอยากได้น้ำที่มันเป็นฟองมีป่ะ
ต้องแรงต้องแรงเลยครับ
ไอ้ที่มันหนักแรงเหมือนรถไอแต่น่ะ
อ๋อวันนี้ปลานิลย่างเกลือนะคะ
อ๋อเหรอ
ก็บอกพี่พี่ไม่อยู่แล้วก็
วันนี้ได้อีกเมนูแล้วนะคะ
ฝากไว้ที่เชฟยัน
ข้างในมีอะไรมั่งคะข้างนอกมีเกลือ
แน่นอนมากเลยอุ้ย
มีใบมะกรูด
เพื่อน
มีตะไคร้ยัดปาก
รู้ใจจริงๆนะครับ ก็ ว่า เรียนท่านผู้ชมทุกท่านทราบนะครับที่ติดตามช่องเราถ่ายมาแล้วของเรานะครับเรามีภารกิจเราก็จะไปที่กทมนะครับ เสร็จภารกิจแล้วก็จะกลับมานี่นะครับก็ กลับมาเพื่อจะรอจดหมายนะครับซองสีน้ำตาลนะครับ มีรูปตาชั่ง เขาบอกว่างั้นนะ ตามที่เราศึกษาตาม YouTube อ่ะกดดู YouTube อ่ะว่าซองตาชั่งของทาง ราชการนะที่มีรูปตาชั่งเนี่ยเขาส่งมาเนี่ยเราก็บอกหมดแล้วนะว่าบ้านเลขที่อะไรตำบลอะไรเขาน่าจะรู้อยู่นะครับก็มีเห็นช่องไอ้
ครับ
ส้วมซึมอ่ะ ไปเห็นผมออกรายการทีวี รายการทีวีช่อง 9เนาะช่อง 9เขาบอกชื่อนามสกุลหมดเลยครับเขาก็เลยหาง่ายเขาบอกตามที่จริงแล้วไม่ต้องหา เชฟยันหาง่ายมากนะไม่ต้องไปดูตามช่องทีวีหรอกเนาะโทรมาถามก็ได้นะครับโทรมาถาม
ครับ ครับเบอร์โทรก็มีนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับ 0928252314 ฟังไม่ทันใช่ไหม
หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้
0928252314 ครับโทรมาถามก็ได้เชฟยันชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลจริงอะไรจะได้ทำอะไรง่ายๆมันง่ายกว่านี้ไม่ต้องไปตามหายากนะครับเนาะก็ขอ
add ไลน์นะครับพี่
นะ
แล้ว add ไลน์ครับ
add ไลน์เบอร์นี้เลย
เบอร์นี้นะครับ
ครับผมเบอร์นี้เลยง่ายๆนะครับ add ด้วยเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องไปตามหายากนะครับเพราะว่าเชฟยันเป็นคนบุคคลมีตัวตนนะครับไม่ใช่ทำคลิปแล้วก็ไม่เห็นหน้าสักทีทำตั้งแต่ชาติโน้นจนชาตินี้แฟนคลับก็ไม่เห็นหน้าสักทีนะครับไม่งั้นมันเป็นการหลอกลวงประชาชนนะครับก็เลยอยากบอกท่านผู้ชมว่าท่านใดอยากจะรู้จักชื่อจริงนามจริงบอกมาเลยครับเราก็ถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับอยากจะมาหาก็มานะครับเห็นไหมนู่นมาจากสาวเมืองพิจิตรอดีตพลวันก็ยังมาที่เพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมอุ้ยน่ารักที่สุดนะครับ วันพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเรียนนะครับพรุ่งนี้วันนี้ผมเพิ่งมาเหนื่อยๆนะครับ
ค่ะ วันนี้เราฉลองก่อนต้อนรับเชฟยันกลับมาขนาดเดียว
ครับผม ครับผม
ฉลองแดงมาเรียนคนเดียวด้วย
อ่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะขอให้ทุกท่านครับติดตามช่องอัศวินมาแล้วก้าวที่มั่นคงมาแล้วนะครับเอามีมาแล้วด้วยป่ะมีนะครับก้าวที่มั่นคงมาแล้วครับก็เป็นเครือข่ายของเชฟยันครับกดติดตามครับดูภารกิจของเธอเรียนทำอาหารอันนี้ก็เรียนเลี้ยงแพะนะครับ
เรียนอาหารนะครับพี่ก็สอนแล้วผมก็ทำพิซซ่า
เรียนอาหารเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายนักเรียนได้อนุญาตให้ถ่ายไหมครับอนุญาตให้
ครับ
โอเคค่ะ
ถ่ายครับ
ครับ
ครับผมก็เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ